สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมอยู่ที่บูธฟอร์ดตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ เป็นบูธสุดท้ายก่อนเข้างานมอเตอร์โชว์นะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น Everest นะคะ Titanium Plus 4x4 นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถแต่งชุดวิกเตอร์โชว์นะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ แต่งชุดแต่งวิกเตอร์ออกมาหล่อประมาณไหนนะคะ นี่เลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะ คันนี้นะคะจัดเป็นกระจังหน้านะคะ รุ่น V2 นะคะ ก็จะมีความเรียบหรูแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงาประดับด้วยนะคะ ไฟ mini light 3จุดเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟสปอตไลท์ด้านข้างนะคะ เป็นรูปตัวโค้งแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นการชุดสเกิร์ตนะคะ ใหม่ล่าสุดของจากทางวิกเตอร์เลยนะคะ ก็คือชุดสเกิร์ตหน้า V6 นะคะนี่ก็จะให้ความเรียบหรูดูแพงประมาณนี้เลยค่ะทำสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะคะนี่ หล่อดูดีมากๆเลยค่ะสำหรับดีไซน์ตัวใหม่คันนี้ และสำหรับคันที่มาโชว์นะคะ คันนี้นะคะพิเศษนะคะ wrap เป็นสีขาวเมทัลลิกนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแบบเงาเงาแบบเรียบๆนะคะ นี่ทำให้ดูแบบดูแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ สีขาวนี่ มาต่อกันนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นชุดสเกิร์ตหน้า V6 เนาะก็จัดเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด 4 นิ้วนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ พระเอกของเรานะคะ เป็นตัว แม็กฟอร์ดนะคะ ขนาดขอบ 22 นะคะ จับคู่กับยาง โยโกฮาม่านะคะนี่ขนาดขอบ 22 เป็นรุ่น Advanced Sport นะคะนี่ดีไซน์สปอร์ตนะคะ และในส่วนของตัวโช้คนะคันนี้นะคะจัดเป็นโช้ค Profender นะคะ OEM 2.5 นะคะ คันนี้นะคะมีการยกโหลดมีการโหลดลง 2 นิ้วนะคะ เป็นโช้คปรับได้ 8 ระดับนะคะนี่หล่อมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ ในรุ่นนี้ในคันนี้นะคะก็จะมีการ wrap นะคะ เก็บ detail ต่างๆนะคะ ก็คือตัว กระจกมองข้างนะคะ เป็น wrap หลังคานะคะหรือว่าจะเป็นตัวมือจับนะคะนี่แล้วก็ wrap เป็นเก็บสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถที่เป็นสีขาวเมทัลลิกแบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีค่ะเลยนะคะวันนี้อยู่กับเราค่ะกับ
่ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ
RMA
ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ชุดวิกเตอร์นะคะ ก็นี่เลยค่ะจัดเป็นสปอยเลอร์นะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีตัวตกแต่งด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ wrap สีขาวเมทัลลิกมาถึงสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบนี้ค่ะทำให้ด้านท้ายนะคะ ออกมาบนหลังคาดูหล่อแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นชุดคู่สเกิร์ตหน้านะคะ เป็นวิกเตอร์ V6 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่นะคะทำสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาว นี่ทรงใหม่ค่ะ ดูหล่อดูเท่มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ นี่ นิดนึงค่ะลูกค้านี่สำหรับคันนี้นะคะ ใส่เป็นนี่เลยค่ะ ท่อคู่นะคะ HKS นะคะ นี่เพิ่มพลังในการขับขี่นะคะ แล้วก็เพิ่มความเท่ความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวรถสักครู่นะคะ ลืมพูดเบรก อ่ะนิดนึงค่ะ คุณลูกค้านี่สำหรับคันนี้นะคะโมลืมพูดตัวนี้ไปนะคะเบรกนะคะคันนี้นะคะใส่เบรกเป็น Brembo นะคะ ขนาด 21Z นะคะ เพิ่มพลังการเบรกที่เหนียวหนึบให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะนี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งวิกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดด้านหลังโมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจแต่งหล่อแต่งเท่เอเวอเรสต์ทุกรุ่นแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาโมได้ที่เบอร์ 094-895-2999 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาปรึกษาหรือว่าชมรถตัวจริงได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย